แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ
อะไรนะ
คนเม้นเลยขนาดนั้นนะ
อะไร
ชาวเน็ต
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
เม้นเลยขนาดนั้นเนอะ
ลงมันน่า เออช่างมันก็ไม่น่าจะตอน
พี่พีทไม่ใช่ขนมเค้กนะคะที่จะหั่นนะ
เขาหวังดีค่ะ
ที่จะหั่นหนึ่งปอนด์แล้วแบ่งเป็นซี่ๆได้
เขาหวังดี
ใช่เห็นด้วยกับคุณคิว เหมือนมาเป็นทีม
ต้องทำเดี่ยวเลย พี่ไปใส่เองพี่ว่า
พี่จุ๋มต้องใส่กางเกงยีน
ต้องให้ยาวเลยอ่ะเนี่ย ใช่ไหม
ร้อนอย่างเงี้ย
อ่าไม่งั้นจะไปจะไป B คูณกับ C คูณ คำนวณต้องคูณนี่คูณนี่ก็จะได้เป็นยอดรวม
จะเอายีนไปอยู่
พี่พีชจะใส่สีอะไรนะ
total ต้องอยู่ข้างล่าง
เสื้อเชิ้ต
จริงวันนี้ใจตรงกันทุกคนเลยอะ
เสื้อเชิ้ตชุดทำงานชุดอ่ะ ขาวดำ
เหรอ อ๋อเขามาอ๋อเขามาจากที่ทำงาน
แล้วก็บินเลย
เออใช่ลืม
แล้วก็ total แค่นี้ง่ายๆ input เท่าไหร่ total เท่าไหร่ input มาห้าสิบ
วันหนึ่งเขากินหมูสวรรค์อย่างนี้นี่หมูสวรรค์
วันแรกวันแรกวันแรก
จะให้เขามากินหมูแบบ หมูทุบก็ไม่ใช่ ดูหมูสวรรค์ด้วยดูเอวด้วย ไขมันสามชั้นชั้นดี อกเอวโพกไม่ได้มาง่ายๆนะคะกินสะสมมานานอยู่ ดูด้วย
คูณกันไหนบวกกันนี่
เอาไปทำต้มเล้งนี่ได้หลายหม้อเลยนะดูหุ่นด้วย สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะ
จำเราต้องตั้งอยู่นี่ใช่ไหมต้องไปตั้งนี่ B คูณ B B บวก C
เอาสิ
เท่ากับ D ต้องบอกค่ามึงต้องบอกว่าอะไรคูณกับอะไร
แม่วัวด้วย จริงวันหนึ่งเขากินเนื้อวัว
ต้องบอกมันก่อนนะมันต้องไปหาให้ เหมือนเราไม่บอกมันก่อนต้องไปหาให้ไปหาคนตอบ
จะให้เขามากินเนื้อ เราคิดไม่ทัน
ตอบให้
จะให้เขามากินเนื้อ สุนัขมันก็ไม่ใช่อาหาร แม่วัว
บวกบวกยังไงให้มันบวก
สอนเพลงบุษบาก่อนบุษบาตากลมไว้ผม สวย ขอ
นี้ C ห้าบวก B หก
ขอหน่อย คิวหนึ่ง
คิวได้แล้วคิวจะมาขออะไรกันนะกันหนา
มันให้กันไม่ได้เลยเหรอเสียใจวะ
คิวได้ไปแล้วคิวเป็นไรอ่ะ
คือฟ้องไอพีแล้วเรื่องนี้ยอมไม่ได้
ฉันบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวพ่อแม่เขาฟ้องมันจะมานั่งร้องไห้
ขอเก่ง
เขาไม่ใช่กะเลวกะล่ากะโหลกกะลามาจากไหน วันดีคืนดีเขาเกิดแบบ ลูกเขาเสียหายขึ้นมาเขากินหัวกระบาลไม่รู้ด้วยนะ
สองห้าสิบ แต่ว่าถ้าอันนี้ล่ะ มันเป็นสูตรไฟไว้ค่อยมาละเอียด
เลยนะ
คือคนหน้าตาสวยเขาจะอยู่ใกล้คน
แต่มันข้ามแหละ
ผู้ชายแล้วมันจะต้องเป็นแฟนกันหมดเลยดิ
แต่ที่ตีไม่ได้รันมันจะเอ
เออ
งง
า ซี ห้ามาบวกกับ
ไร้สาระ
ไอ้ บี หกนี่ก็ไม่ได้แล้วมาบวกกับบีเจ็ดนะ
สมองไม่แต่คิดเรื่องอกุศล หัดไปคิดเรื่องอะไรดีๆบ้างชีวิตจะได้แบบดีๆนึกออกปะ
เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าไม่ต้องกลัวกันนะสมมติ
พีทก็ลูกพญานาหมื่น
ผมบวกตรงท้ายตรงท้ายเป็นบีมันก็ไม่ได้ผมก็ทำเผื่อก็ทำนี่เลย
คือคิดแบบอกุศลอย่างเดียว คนอื่นเขาต้องเป็นชู้ของคนนู้นคนนี้
ความความรอเลย
เพอเจอ
พันสามพันสามห้า แต่เวลาเด้ง
เอออย่างเงี้ยซ้ำรอเลย
เอาทิ้งกล้องอ่ะขี้เกียจอยู่หน้ากล้องอ่ะ
ใช่ คือเป็นห้าร้อยมันก็ เป๊ะมันก็เด้งให้เลย
เออทางนั้นก็ซ้ำรอเลย
โอ้ใส่เยอะอ่ะ
แต่ปัญหาว่าถ้ามันยาวมาเนี่ย
พี่เอาไปนะพี่จุ๋ม อืมเอาไปหมดทั้งสองสีแล้วก็ชาลีน
ถ้าเกิดวันที่มันเยอะกว่านี้คุณทำให้สามสิบเลย
คานี้ว่าคานี้ว่า
เดือนเดียว คุณทำให้เดือนเดียวถ้าทำยาวแล้วตลอดปี
อย่าลืมพาสปอร์ต
ชาลีนอยู่ไหนอะ
ตลอดชาติไม่ได้
หืม
จุ๋มชาลีนอยู่ไหน
หืม
ก็เดือนตัวนี้น่าจะเป็นเดือน
ไม่กล่องไหนเขาไปกี่อัน
พี่เอาเป็นซองมัน
นั้นหกร้อย
สามซอง
ให้จำให้เลยให้ทำเลย
ไม่พอ
ตัวนี้น่าจะเป็นเดือนเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
เราต้องบล็อกกล่องมาเนี่ยวะ
โมเดลของเดือนเก้า
ดูตุ๊กตาในห้องนอนพี่พี
นี่
ยกยอดนะ
ทก่อนได้เมีย
เดี๋ยวจัดมาไม่ยกยอดมาสิ
ตามเล็บเป๊ะไม่รักไม่หลง
เหี้ยแล้ว
ยอดก็ยกมา
รู้ให้ว่ามันสองทำโปรแกรมแล้วทำเป็นรูปเลย
สรุปเป็ดกิน
บอกไว้เลยว่าต้องมี
สรุปเป็ดกินอะไรไม่รู้อ่ะ
นะ
เขาบอกเป็ดกินอาหารแมวอะไร
ทำพิมพ์ในทำ
ตอนนี้กินพอดีว่าย
อ้าวจริงเหรอ
อืม
คานี้ว่า
คานิว่าแมวชอบมากเขาบอก
แล้วก็ขี้
เหรอ
หมาแมวเขาชอบมาก คานิว่านะ
เขาเขาไม่ได้จ้างเรา
พอดีว่า
เขาจ้าง
เขาเคยจ้างยัง
ทำทำแม้ว่า
จ้างนี่ไง
จ้างเป็นอีเวนต์ไง
อ๋ออู้คานี้ว่าคานี้ว่า
เขาทำเป็นผมก็ใส่ข้างใน
แต่ว่าตอนที่เขาจ้างก็ได้ของมาดองไง
เขาชอบดูไลฟ์เจ้าของเขาว่าเขาบอกเขาติดตามเขาชอบ
อ่า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าก็ไลฟ์อีก
อ่าคานิว่า
แต่ว่ามันกินดีแมวที่เป็นก้อนนะแล้วก็ไม่เหม็นด้วยคิว
เฮ้ย
จริง
ขนนิ่ม
เอาเอา เอาไอ้นี่ไปให้พี่พีทด้วยเขาเรียกอะไรนะ
คอลลาเจนเอาไปแล้ว
เอาไปยัง
อืม
เดี๋ยวง่ายๆมันไม่ได้มีแค่นี่มันเรื่องทำ
สุดเดือนเดือนหนึ่งเดือนได้ไหม
แก้มผมเคยทำงานควบคุมคุณนะครับ
ตุลากรกฎาสิงหาอย่างเงี้ย
พี่จุ๋มเก่งพี่จุ๋มหิว
โมเดล
ได้มันสามสิบ
เอาเหอะกินไม่หยุดเลย
ยกยอดอยู่
ไม่ลดแล้วมั้งน้ำหนักอ่ะ
วันที่
มันจะช่วยที่ดี
ตุลากรกฎา
ทำโซดีสิคะ
กันยา
กินไม่หยุด
ใช่เพิ่มมานี่รวมข้างล่างเป็นรวม
เดี๋ยวแป้งข้า
เอาอันนี้ไปด้วย
ยอดรวมทั้งหมด
แป้งจากข้าวแป้งจากขนมปัง
นี่แหละเห็นไหม
เผื่อไว้ทำโปร
แล้วก็ชีตนี้ก็
ขนาดเรากินเยอะเลยยังแบบ
เป็นโมเดลใคร
ลองชั่งน้ำหนักดูยัง
หืม
โมเดลข้างล่าง
เราลองชั่งน้ำหนักยัง
ยัง มันไม่ขึ้น มันพูดแหลกจ้าเลย
แต่วันที่ให้คีย์ไม่ต้องคีย์หรอกเนี่ย
เตรียมตัวไปลาวเหรอคะดูเมคอัพอโศกาด้วยนี่
ไม่ได้การถูกหรอก
ก็ขีดได้มันไม่เหมือนกัน
วันถ่ายเมื่อวานถ่ายโรตัสจน
แล้วปู่เวทอยู่ไหน
คน
นี่เวรนะ
โอ้ ก็ว่าลืมอะไรวะ
วันนี้ลงเอง
แล้วค่อยแวะไปเอาได้ปะ
นี่ลงเองไง
บนรถไป
ก็บอกกินวันละสามแก้วน้ำโขงขึ้นเยอะมากคิวกำลังเฝ้าระวังตอนเออเขามีแต่คนพูด ทำไมอย่างนั้นนะ
เราไม่ได้ไปใกล้น้ำโขงนะ
หรอ
อืม
เราใกล้น้ำขัง
แล้วก็น้ำขัง
ใบใบที่เขามาลง
ตุ๊กตาตัวไหนจะเป็นผู้โชคดีได้ไปกับน้องแก้มคะ
แล้วทำไมไลฟ์ตั้งนานใจแค่แสนเจ็ดเองอะ คือเคาะใจให้หน่อยดีไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเดือนใช่ป่ะข้างบนนี่เป็นเดือน
คานี้ว่าคานี้ว่า
ลาเรียน
เมน
หนูบอกแล้วว่าให้พี่พีทไอ้นี่แหล่งตุ่งเลงพุงโรงพยาบาล
พาผมก็โอ้โหใช่ป่ะตัวนี้รวม
ทำก่อนเขาก่อนใครพีทไม่เชื่อ
นั่นไปซ้ำกับ ตัวขัดดู
แล้ว
ขนาดหนูไปเดินโลตัสเมื่อวานหนูยังแบบหล่อนเลยอะคานี้ว่าคานี้
ใช่ไหม
จริงๆมันแบบมันจำนะเว้ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่จดจำอะเหมือนแลคตาซอยห้าบาทอย่างเงี้ย
ก็ชอบ
จริงๆนะมันฝังเนาะทำเล่น
ตอนเปิดงานใหญ่โตนะเขาเต้น
เนาะ
มีแมวมีคนมาเต้นเป็นแมวผู้หญิงอะ น่ารัก น่ารักเนาะ ตอนหมาตอนแมวออกมาเนี่ย
พี่บุ๋มแล้วเมื่อวานหนูเปิดเพลงพิกซี่บนรถแล้วเต้นอยู่บนรถเมื่อคืนหนูฝันว่าหนูได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพิกซี่ หนูมาฝันเลยแล้วหนูเต้นแรง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม